สวัสดีครับ วันนี้พฤหัสที่สองมิถุนายนหกห้านะครับ มีเรื่องฮอตๆออกมาอีกเรื่องนะครับ เป็น กฎหมายที่จะมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งมิถุนายน ที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้นะครับ เป็น PDPA นะครับ พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เป็นกฎหมายที่สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ ผมเข้าไปดูแล้วครับกำลังสั่งซื้อมา ประมาณสามเล่ม ดูแล้วเนื้อหาอธิบายเนี่ยหนามากเลยครับ แต่วันนี้เข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ มีหลักการสำคัญของพรบนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นเฉพาะหลักๆนะครับพรบนี้ที่เขาเรียกว่า PDPA เนี่ยก็มาจากภาษาอังกฤษว่า Personal Data Protection Act นะครับ เป็นสิทธิที่ เราจะได้รับความคุ้มครองข้อมูลนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อเราด้วยนะครับ เพราะผมอ่านในเรื่องของ หลักการที่ผมไปฟังตามเว็บเนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อเราครับ หลักการสำคัญมีอยู่สี่หลักการครับ หลักความโปร่งใส หลักเฉพาะเจาะจง หลัก สิทธิของเรา หลักความปลอดภัย หลักความโปร่งใสเนี่ย transparency นะครับ เป็นลักษณะของคือเขาต้องขออนุญาต คือต้องขออนุญาตในเรื่องของการเก็บข้อมูลอะไรของเราเนี่ยครับเอามาเป็นหลักของเฉพาะเจาะจงเขาเรียกว่า specificity นะครับภาษาอังกฤษอาจจะไม่ไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะตอนนี้เรียนแย่กว่าลูกอีกครับ ลูก อนุบาลสองไปไกลกว่าผมเลยครับ เอาเป็นว่าใจกล้าพูดไว้ก่อนนะครับ ส่วนหลักอันที่สามเป็นเรื่องของ ความเคารพในสิทธิของเรา เป็นเรื่องของ respect in people right นะครับ คือต้องเคารพสิทธิของเราด้วยนะครับ แสดงว่ากฎหมายนี้มีประโยชน์ อาจจะมีประโยชน์ทั้งเราทั้งองค์กรด้วยนะครับ อันที่สี่เป็นเรื่องของความปลอดภัย security นะครับ คือความปลอดภัยในการเก็บข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นสี่หลักสำคัญนะครับ ความโปร่งใส เฉพาะเจาะจง สิทธิของเรา และความปลอดภัยนะครับ แล้วมันไปเกี่ยวข้องกับใครบ้างครับ คือมันไปเกี่ยวข้องกับบุคคลสองกลุ่ม คือบุคคลกลุ่มแรกก็อย่างเช่นเรานะครับ แต่ไม่ได้เฉพาะเรานะครับ เขาบอกว่ามันเป็นเกี่ยวข้องกับ ลูกค้า พนักงาน คู่ค้า และคนที่สมัครงานครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของ เช่นรัฐ หรือบริษัทเอกชนที่เขาจะเก็บข้อมูลของเราไม่ให้รั่วไหลนะครับนะครับ เป็นบุคคลสองกลุ่มนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการคุ้มครองอะไรบ้างนะครับ มันมีอยู่แปด แปดอย่าง อันนี้เช่นระบุการระบุเป็นข้อมูลตัวตนของเรา ข้อมูล สำหรับการติดต่อ งาน หรือองค์กร หรือเกี่ยวกับการค้าขายอะไรพวกนี้นะครับ แล้วข้อมูลเกี่ยวกับด้านการเงิน แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับ การสมัครข่าวสาร ใน การอบรมหรืองานอะไรต่างๆเนี่ยครับเรื่องของอันที่ห้าเป็นเรื่องของสถิติอันที่หกเป็นการเข้าเว็บไซต์เวลาเข้าเว็บไซต์อะไรมันก็ จะรู้ข้อมูลเราหมดนะครับนี่เขาจะคุ้มครองเรานะครับต่อมาเป็นอันที่เจ็ดเป็นเรื่องของสุขภาพข้อมูลด้านสุขภาพเวลาจะไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเป็นข้อมูลที่แปดเป็นเรื่องของความลับนะครับข้อมูลเนี่ยถามว่ามันเป็นเรื่องของออนไลน์หรือเปล่านะครับ เขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์เฉพาะอย่างเดียวนะครับมันเป็นเรื่องของเอกสารเรื่องของภาพเรื่องของเสียงภาพนี่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับสำหรับบทลงโทษมันก็จะมีอยู่สามอย่างครับเป็นบทลงโทษ การปรับทางปกครองอันนี้เงินเข้ารัฐครับแล้วก็เรื่องของโทษอาญาแล้วก็แพ่งนะครับ ดีผมสั่งหนังสือมาสามเล่มแล้วเดี๋ยวมารีวิวมาเล่าให้ฟังในสาระสำคัญในนะอันนี้จะเอาเฉพาะหลักเฉยๆนะครับก็ติดตามผมใน YouTube หรือในเพจชื่อสรุปบันทึกเหตุการณ์สำคัญได้นะครับ ขอบคุณมากครับ